วันนี้เราขับรถไฟ
Ein sehr schöner Ort.
ชมวิวนะคะ ช่วงฤดูหนาว เราอยู่บน เขา
Also ich bin gerade ja schon gewesen, dann schon,
วิวสวยมากวัน นี้
du musst mega weit laufen und nicht ziemlich hoch.
แดดออก พอดีเลย
Also ich möchte das, aber ihr mögt es auch nicht.
เห็นแม่น้ำไหมเอ๊ะธารน้ำเล็กๆ
Also Aussicht genießen.
ฟ้าสีฟ้าเลย สวยมาก ดูธารน้ำซะก่อน มุมนี้สวยมากเลย น้ำไม่ได้เป็นน้ำแข็งหมดนะคะ โอ้
Ja.
เดินทางไปจากนะคะซูริก เส้นทางไปวินเทอร์ทัวร์ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
Zwischen Bauma und Winterthur finde ich geht's eigentlich echt schnell wegen eine schöne
นั่งรถไฟเทอร์โบนะคะมา วิวตลอดทางก็จะประมาณนี้ สวยเพลินตาดีมากเลยค่ะ โห ยิ่งมุมนี้ มุมนี้เห็นธารน้ำข้างล่างเป็นน้ำแข็งหมดเลยอะ หนาวมากเลยอะ ดูสิข้างล่างเห็นไหม
Lindau, ja.
น้ำเป็นน้ำแข็งหมดเลยข้างล่าง ก็จะ รถไฟก็จะเลียบทาง
Also halb
เอ่อธารน้ำมานะคะ
verbunden mit dem äh, Festland.
โหต้นสนสวย
Ist das ja, manchmal keine richtige
ต้นไม้ไม่มีใบต้นแอปเปิล เห็นแต่วิว รถไฟเขาก็จะขับมาเรื่อยๆตามธารน้ำ ก็จะได้วิวประมาณนี้ เห็นธารน้ำไหม มีมุมที่เป็นน้ำแข็งแล้วก็มุมที่ยังน้ำอยู่ น้ำก็ยังไหลอยู่ โห คนที่มาเดินออกกำลังกายก็เดินเอาบรรยากาศ เราก็นั่งรถไฟชมวิวไป มีรถไฟเก่าให้ดูด้วย บรรจุถังน้ำมัน รถไฟรุ่นเก่า ผุหมดแล้ว จอดไว้เฉยๆนะเนี่ย
Da halt, halt. Das ist der historische Dampf.
ตู้นี้สีฟ้าสวยเชียว ไปต่อกลับบ้านกัน โห เห็นไม้ไหม ต้นไม้ โห ไม้เก่าๆ เยอะเลยนะ เส้นทางนี้ถือว่าสวยงามมาก ตามไป ธารน้ำ เห็นน้ำแล้วก็สดชื่น แต่ว่าเห็นหิมะแล้วก็จะเย็นๆ น้ำก็ยังไหลอยู่ อืม แดดส่องก็ตลอดทางสวยงาม สวยงามจริงๆ เดินทางกันต่อค่ะ บ๊ายบายนะคะ เราจบคลิปแค่นี้แหละ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ